เคล็ดลับดีๆ ความเชื่อพิเศษพิเศษที่เกี่ยวกับต้นกวักมรกต สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้โรสก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ความเชื่อพิเศษพิเศษค่ะ ที่เกี่ยวกับต้นกวักมรกตนะคะ ต้นนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีต้นกวักมรกตที่บ้านนะคะ ติดตามรับชมคลิปนี้ด่วนๆเลยค่ะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ค่ะต้นกวักมรกตนะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลที่ช่วยเรียกเงินเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ปลูกแล้วก็จะยิ่งโชคดีค่ะ แล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วนับใบนะคะ ที่เป็นก้านค่ะนับใบได้สิบเก้าใบหรือว่ายี่สิบเอ็ดใบนะคะ ก็จะยิ่งโชคดีมากๆเลยค่ะ ให้รีบหาด้ายแดงหรือว่าเชือกแดงนะคะ มาผูกตรงก้านนั้นนะคะ ก็จะยิ่งเป็นการเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองเข้ามามากเป็นพิเศษค่ะ แล้วที่ยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆดูข้างในค่ะ ออกดอกค่ะเพื่อนๆนี่โบราณเขาบอกว่าแค่นับใบได้สิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดใบนะคะ ก็โชคดีแล้วนะคะ ยิ่งถ้าออกดอกนะคะ จะยิ่งโชคดีมากๆเลยค่ะ แสดงว่ากำลังจะมีข่าวดีๆนะคะ โชคลาภดีๆ พิเศษพิเศษเข้ามาในชีวิตค่ะ โรสเพิ่งเห็นเมื่อคืนนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นก้านใหม่นะคะ ก็มองหลายรอบอยู่ค่ะ ก็นึกขึ้นได้ว่าคราวที่แล้วนะคะ โรสเคยปลูกแล้วออกดอกค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นดอกก็เลยรีบมาดูค่ะ สรุปแล้วก็เป็นดอกจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ รีบนำ ด้ายแดงมาผูกเลยค่ะ แต่ว่าหาด้ายแดงแล้วก็เชือกไม่มีค่ะ ก็ได้เป็นริบบิ้นมานะคะ นี่ค่ะ ก็รีบหาริบบิ้นมาผูกเลยค่ะ รับโชคลาภนะคะ จะได้เป็นการเรียกโชคลาภให้เข้ามาอีกค่ะ แล้วยิ่งเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ มีอีกหนึ่งดอกค่ะ แสดงว่าเราจะต้องได้รับโชคพิเศษพิเศษมากๆแน่ๆเลยค่ะ ต้องมีข่าวดีพิเศษพิเศษมาในเวลาอันใกล้นี้แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆปลูกแล้วมีดอกออกบ้างหรือเปล่าคะ คราวที่แล้วค่ะโรสพิสูจน์มาแล้วค่ะ โรสเคยปลูกแล้วออกดอกนะคะ แล้วก็มีโชคลาภข่าวดีพิเศษพิเศษเข้ามาในชีวิตจริงๆค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าโบราณเขาเชื่อกันแบบนี้ค่ะ แล้วโรสก็พิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ปลูกต้นกวักมรกตอยู่นะคะ ลองไปดูนะคะว่ามีดอกขึ้นมาหรือเปล่าค่ะ หรือว่านับใบดูแล้วมี สิบเก้า ใบหรือว่า ยี่สิบเอ็ด ใบตามตำราที่โบราณเขามีความเชื่อดีๆอยู่หรือเปล่านะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะ แล้วรีบหาเชือกแดงด้ายแดงหรือริบบิ้นแดงมาผูกโดยเร็วเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย